ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มาโรงแรมเหมือนเดิมนะครับผมนะผมก็กดมาเป็นเอรันดอร์นะครับเพราะว่าทีมผมมันกดลูอี้มานะแต่ว่าถ้าผมเจอ combo เป็น เอ่อเรนตยานะครับกับดีน่านี้ผมจะไม่กดเอรันดอร์นะครับผมจะเอาคีร่ามาแก้นะครับ แต่ว่าผมก็ได้ลูอี้มาผมเลยเล่นเอรันดอร์นะครับเพราะว่า มันแก้ฮายาได้ด้วยนะครับผมนะก็ อาจจะแก้ ulti ของซิลได้นะครับถ้าเกิดว่ากดในจังหวะที่พอดีพองามมันก็ซิลมันก็ปั่นมั่วได้นะครับผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับผมไปดูกันเลย โอเคผมก็เปิดมาช้านิดนึงนะครับก็มาเริ่มแดงนะครับผมนะ เราก็เล่นชิวๆนะครับผมนะ เกมนี้ผมไม่อยากจริงจังมากผมจะเน้นเดินเกมแบบชิวๆแล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวดูก่อนนะถ้าเกิดว่าทีมเขาตึงมากก็อาจจะเน้นในเกมเร็วไปเลยนะเพราะว่าเอรันดอร์เป็นตัวเก่งต้นเกมนะ แต่ถ้าอะไรนี้เราก็จะทำคอนเทนต์ด้วยนะ เล่นชิวๆไปแล้วกันนะอ่ะนี้สวยเลย ตายครับ เมื่อกี้ผมกดสองไม่ได้นะมันไม่บิงมานะครับเพราะฉะนั้นผมคงได้สองตัว แต่ว่าผมก็มาเวทเราแล้วกันนะครับ ผมว่าน่าจะได้ฮายาด้วยนี่ ฮายาไม่มาวะ ผมเวทหมดเลยครับ มาดี เอ็นดอร์เป็นตัวเก่งต้นเกมนะครับ มันฟาร์มเร็วนะ การเกมการเกมนี้มันจะเริ่มเริ่ม drop แล้วนะครับนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราเสียต้นเนี่ยมันมันก็เก่งนะครับแบบว่ามันมันจะฟาร์มเงินกลับมาเร็วๆอะเข้าใจไหม เออผมผมก็ประมาณนั้นนะคือมันมันมันแก้เกมง่ายนะครับเล่นเอ็นดอร์ เราสามารถ boost เงินกลับมาได้เร็วเพราะว่ามันฟาร์มเร็วถ้าไม่โดนหนักจนเกินไปนะครับ อืมขอวงหน่อยเพื่อนโอ้โหไม่ทัน คือผมมองวงไม่เห็นวะอะไรวะเนี่ย ผมเก็บคลิปเล็กไปก่อนนะครับชิวๆนะ นี่เข้าบูไปครับ โอ้โหร่างโดนครับ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
อยากได้ครับเล่นได้ไหม เล่นได้ไหมเล่นได้ไหม เรียบร้อยครับผมน่าจะตายครับ โอเคสวยครับ หวานเจี๊ยบ easy ครับผม แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ combo กับลุยเลยนะผมบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง อย่างนี้ต้องจัดนะครับ โอเคสวยครับ อ่อนจัดเลยครับ
ถอย
โอ้ยยีน่ายีน่าเอาเรื่องครับครับ เฮ้ยมันลบไม่ได้ด้วยวะ skill สองผม มันต้องอยู่ในช่วงปลาหรือเปล่าวะ น่าใช่นะครับ มาดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโคตรเยอะครับมามารับอยู่รับอยู่ ไม่น่าจะรอด อ้าวแก้วครับกูบิงไม่ทัน <laughs> ตายเอง ผมเล่นหาเงินนะครับ โตโรจูก็จริง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มามาต้องมีสักศพเหรอวะ อ้าวช็อตนี้ โอเค คือตัวผมไม่แพ้ฮายาอยู่แล้วนะครับ อยากได้วงอ่ะ ซิกแซกซิกแซก มันมันว่าผมหรืออะไรวะ แต่ว่าผมก็ธรรมดาครับซิกทรงซิกแซกนะ ก็มีแต่ตัวผมนะซิกแซกนะครับตานี้ตัวอื่นมันก็เดินปกติ อ๋อมันไม่น่าจะพูดกับโจ๊กนะครับไม่ใช่ผม ตาย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวขอเติมเลือดก่อน มามาเลือดเต็มครับ โคตรโกงอะครับ เอาเฮ้ย น้อง
ช่วยดู
มันอยู่แถวๆนี้แหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือถ้ามันทีมมันเอาคีร่ามาแก้ผมน่าจะน่าจะได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องต้องรอมีของในคีร่าต้นเกมน่าจะแพ้ผมอยู่ดีนะครับ ถ้าผมออกกันเวทผมก็เล่นง่ายเหมือนเดิมนะ โอ้โหตัวโลกโคตรอึดว่ะ ฟาดไปก่อนนะครับ เอาเพื่อนเล่นละซิลมันปั่นนะนะ ถอยก่อนแล้วกัน สวยครับ ผมได้อยู่ดี โอ้โหทีมเขาก็เล่นดีนะมันมันกันป้อมแข็งมาก มาดีตายเป็นไง หวานเจี๊ยบเล่นเลยแล้วกัน โอ้โห โตโล เอ็กคิว เนี่ย เล่นมาทั้งเกมเพิ่งรู้ มามา เคโตโลบึ้มเอ้ยใช่ปะเออโตโลบึ้ม ซิลมา โอเคได้อยู่ ซิลมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยผมหมดไปครึ่งหลอดเลยครับ เราฟาร์มก่อนนะครับ เอาเลือดคืนนะ โอเค ตัวนี้น่าจะเต็มอะเต็มอะ ไหวชิวอะครับจังหวะนี้ ถ้าผมเล่นไม่ควรฟาร์มแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องไอ้นี่มากอะโดนซิลแล้วเจ็บ โอเค โอ้ผมโดนมันฉีดอย่างแรงอะ เราเรียกก่อน ไปละ อุ๊ยผมกดไม่ทันว่ะดีเฟกไม่มาเลยว่ะ โอเคตายหมด โอ้โหหมดพอดี มามาได้บวกอยู่ เอาดีแปลงร่างแล้วคิดว่าอึดหรอคิดว่าอึดหรอ ตายไป ไอเวง เอาดีตีสดนะ ผมเป็นสดมาสดมีคลิปอยู่ ผมตีแบบว่ามันไอ้นี่นะ ตีป้อมตีป้อมตีป้อมทุกคน โอ้โห คลิปหมด เอาดิเล่นคนก็ได้วะ คลิปไม่เข้าป้อม เอาเข้าป้อมละ โอ้โหมันมีตัวมา ผมจะตีเลยไหมเนี่ยแอร์ก่อนละกัน โอ้จะตายตีบ้านโอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย